เราจะมาทำน้ำพริกตาแดง
โอ้โห ตาแดงดังจังนะ อันนี้เป็น
ตำเข้าไป
เออตามเข้าไป
อันนี้สองใส่กะปินะครับ อร่อยไม่รู้จำสูตรไม่ได้ ใส่เข้าไปครับ
อร่อยยืนหนึ่ง
พอตั้งตึงยินเหรอ อร่อยหนึ่งพอตึงรอแล้วตำเข้าไปครับ
อันนี้แล้วนี่เรากดแล้วยังนะน้องเอ็น
ไหน
เรากดแล้วเนาะใช่ไหมกดแล้วใช่ไหม
ทำไป
อ้าวตาม
ทำเสร็จปลาทูมา
ปลาทู
ใส่ด้วยปลาทูลงไป แล้วก็ตั้ม
ไหน โอ้ น่าอร่อย
ตำไป น่ากินไหมล่ะ
น่ากินมาก
ใส่ไป ไม่แสบดาให้มันรู้ไป อร่อยที่ปากลำดากที่ดากนะครับ
โอ้ โอ้
ใส่ไป แล้วก็ตำ
คนอยู่ข้างๆตกใจหมดละ
ต่อไป น้ำตาล ใส่ไปยา
โคเลโคเลโคเล
ตามตามให้เข้ากัน เดี๋ยวเรามาชิม
เป็นไง เป็นไง
อร่อยมากเลย
อ่ะ
ไม่เชื่อไม่เชื่อ
เดี๋ยวเตยชิม
อ่า
อืม อร่อย
ใส่ด้วย มา ต่อไปเดี๋ยวใส่ถ้วย ใส่ไป อร่อยที่ปากนะครับลำบากที่ดาก สูตรนี้แม่ให้มา น้ำพริกตาแดง เจ๊ต้อยห้วยโศกนะครับ
ไหนหน้าคนตามหน่อยดิ
แงม
น่ากินไหม
เสร็จแล้วครับ
ว้าว